สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม นี่นะครับว่ามีแดนเซอร์มาใหม่ครับพี่น้อง เอ้ยมีแต่พูดตาหักอย่างนี้ เออ ที่มีแต่พูดตาหักตาหักแท้ <laughs> ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ มันซื้อมาใหม่20คนครับ โอ้มีแต่จังซี่เลย
ไปไทยไปไทยไปไทย
จังซี่เลยพุ่นล่ะ ค่าอย่างยากเพิ่นสิถอยมาหาผมนี่ล่ะ ฮะ <laughs> ผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานไปแล้วไอ้ตุ้ยเจ้าผมสิฟ้องเมียเจ้า เออ แอบเนี่ยพ่อแอบเนี่ย แอบเนี่ยพ่อจังโฮม
ลงไล่ลงไล่ดิจัง
ลงจังได๋ด้วยเนี่ย
ลงไล่ลงไล่ก่อนมึงอ่ะใจจะหยุดไปก่อน
เนี่ยโย่ โอ้ย
เนี่ย
ผมก็ฮอตแต่13 ปีเด้ไอ้ตุ้ย
บ่มีอะไร น้องบอกเลยครับ คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คนดังคนจังใด
คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อหวานจ้ะ
ฟ้าเป็นแต่หวานดีแท้
ยังมายัง
ยัง
ยังมายัง
กูมองยาสูบ
บ่มี
มันเดี๋ยวมันสิมาเสริมได้ครับพี่น้องโปรดติดตามด้วยพี่น้อง
เจ้าเนี่ยก้อนหมูแน่นอน
อ๋อธรรมดาที่ไหน
แม่
แม่ใส่แม่มันป่วยนักอยู่ ฟ้าสวรรค์เป็นตาหักน้องหวานอายุเท่าไหร่แล้วครับ
14จ้ะ
อ่ะผม13 ปี
สมองอ่ะ13
เอาเตะ
บอกได้เลยคำเดียวครับว่า 13 14 15 16 ครับ มีแต่รุ่นลูกมีแต่รุ่นลูก 13 14 15เนี่ย
เจ้าชินยังมาเนี่ย
ฮะ คิด <laughs> ว่าเป็นตาเต้นเก่งไปทางนี้มันเป็นตาแบบถือไฟอย่างนี้เข้าไปเนี่ย
ไอออกคุกคุกคุกนี่นะ
คุกคุกคุกอ่ะ
มิน ปาล์ม น้ำแข็ง คนนั้นน่ะ พลอย โอ้ยปิดปากเลยสาวหวานเลยหาวกะ ไปอาบน้ำวัดบ่ไกลดอก แต่ละต้นซ้ายนี่เนี่ย นี่ต้นซ้ายนี่เนี่ย นั่งจะโดนน่ะคือบ่ถ่าย
ครับ
แดนเซอร์เฮาเด้นี่น่ะแดนเซอร์ทีมเฮาเด้หมู่เนี่ยบ่รู้จังไดมึงว่าเขาเจ้ามารับจ้างตัดอ้อยติ
<laughs>
ตรงเนี้ย
ผมไปกินข้าวที่วัด
เป็นมาแต่ยโสเด้อบอกเลยพี่น้องครับวันนี้มาให้กำลังใจได้ที่ เนี่ยนะ
วัดสมิธ
บ้านสมิธ
บ้านสมิธ สมิธหรือสมิธ
สมิธ
สมิธ เพราะว่าเอิ้นเกาะสมิธเด้
น้องปาล์มบ่ บ่ น้องปาล์มบ่
โอ้ย
โปรดพี่น้องโปรดติดตามกำลังล่างหน้าโปรดติดตามตัวจริง อุ้ยหยังอุ้ยคักหยังกระดอกกระเดือดอะเอาผมมาอาจารย์เจมส์นะผม
จะมาโอ้ยยังไงเนี่ย
โอ้ยหยังนี่นอนไป อันนี้กะ
ครับ
แต่ก่อนกับบ่มาไทยพ่อมาไทยก็ตามมา
เอาผมก็ได้ย่างเจ้าเนาะ อะไร ฮะมาน้ำหอมนี่ล่ะ
น้องว่าซะรุ่นลูกว่าน้องจังไดไม่ใช่ลูกไม่ใช่เต่า นี่เขาตามมัน
ย่างก่อน
แต่แน่ คักคักมึงเนี่ยปวดตัวงูแกง ขาวขาว
แม่นผม15 ปีนึง พอดีรุ่นไล่เลี่ยกันพอดี
พี่น้องครับโปรดติดตามว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวครูปอมันจัดการเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าจะเป็นยังไง นอนนอนไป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 พักกันนอน อาจารย์พักกันนอน
อ้าวอย่างเงี้ย
พักกันนอนไป
<laughs>
บอกได้คำเดียวว่า
ยังกว่า ลูกเบิ้งยังกว่า <laughs>
ศาสตร์นี้ได้เนี่ย
แดนเซอร์ไหมแดนเซอร์ไหม20 คนว่ะ
จะคน
นี่แต่งสีหรือ
จะคน
20 คนมาสั่น
ลูกไปทายเจ้าของเจ้าของเฮ็ดจังไดเมื่อกี้นี่
เออตกลงกันเลยนะ แม่แล้วไทยจะพูดเจ้าของรูปปากลอยๆไม่หรอ
<laughs>
แย่ ตกลงกันแล้วมือน่ะ เห็นแล้วปุ๊บคือรถไต่เลยปิ้วอย่างเดียว ได้ข่อยยังมาก มีป่าได้ผู้หนึ่งไปนอนที่ฟ้ามูไต่เนี่ย
<laughs> โอ้ไปใส่โอ้ ไม่สนไปเบิ่งไม่สนไปถามข่าวเพิ่นเนี่ย เพิ่นมาไหมเนี่ยไม่สนไปถามข่าว <laughs> แล้วครับพี่น้องวิธีกำลังติดตั้งครับผมเริ่มลงของแล้ว เริ่มลงของแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งคลิปหน้า
ผ่านมาผมเห็นเขาขายเขียงเนื้อปะ
บ่เห็น
ที่แถวบ้านเดียวมันไม่มีปะแถวนี้ไม่มีปะ
พาไปเบิ่ง พี่ หึ จะเอาก่อนจะเอาเนื้อนี่บ่ หัวน้อยหัวน้อย
บอกได้คำเดียวเลยพวกตัวมาสาไป
เป็นบนเนาะใส่สุดเข้าไปที่เป็นบนเนาะ
ฮะ
ใส่สุดเข้าไปที่เป็นบน
ว้าย
พูดถึงสาวหวานสาว
ถึงเกครับ
น้องหวานนี่มันบ่มันคือน้องหวานบ่ ผู้เหนียวด้วยนึง
ว้าวว้า ว้าหน่อย
เอาปวด
นี่
พี่น้องว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเนาะ
ยังว่า
เดี๋ยวซื้อมาไหม
กูหามึงไอ้พากูมามึงหยัง โอ้ตาย
เดี๋ยวซื้อมาไหม เอา ผมก็15 ปีพี่เขาปีเดียว
ไว้เรื่องฝากเรื่อยเนาะ
เป็นพี่เขาปีเดียว
เอา ปวดที่ตาพี่น้องผมก็ทายไปทางหลังโหลดมาได้อีกคือเก่า
บ่ครับบ่เสียดอกครับ
วันนี้ขาว
ฮักคือเก่าล่ะ
กลางขาวขาว
นี่นะครับตาฮักตาฮัก โอ้ย
น้องปาล์ม น้องปาล์มน้องปาล์มเรียนอยู่ไหม แล้ว น้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะ น้องมินยังเรียนอยู่ไหม นึกว่าเรียนอยู่มีคนจ่ายค่าเทอมเนี่ย จ้างไหวป่ะ
คนใจหนูกลับไปเรียนได้อยู่
งาน
เอา นี่ไปทั่วไหม
นี่พี่น้อง
นี่ไปทั่ว
ให้ลูกๆ
มึงเอาไปทั่วดังเอาดีๆด้วย
เฮ้ย
ว่ามา
บ่บ่
มา
ยังเมียมาถึงแล้วเมียมาตามอ่ะจ้ะเฮ้ย เป็นไรลูก
นี่ไปทั่วไหม ไม่ เจ้าของกระได
ผู้ชายเป็นกับเพื่อน
ผู้ชายแอบตังโดน นี่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้ที่ในคลิปไลน์ของมันน้องวันนี้มาเจอน้องทีมน้ำชื่อ กดติดตามพี่น้องที่
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับจะพอกันคลิปหน้าพี่น้องขอกราบสวัสดีคร
อำเภอสำโรงทาบัจังหวัดสุรินทร์
บ